สวัสดีครับ วันนี้มาพูดถึงสิ่งที่ค้นพบจาก quest นะครับ เป็นสมบัติที่มิรันดาไปเจอขุดค้นพบ ในเกมก็น่าสนใจนะครับ เพราะว่าเป็นของวิเศษที่ภาพยนตร์หลายเรื่อง แล้วก็ไปเชื่อมโยงกับตำนานของคิงอาเธอร์ด้วยนะครับ นั่นคือจอกศักดิ์สิทธิ์นะครับ จอกศักดิ์สิทธิ์ก็เชื่อว่าเป็นจอกที่เป็นภาชนะที่พระเยซูทรงดื่มในพระกยาหารมื้อสุดท้ายของพระองค์นะครับ แล้วก็อาจจะมีพระโลหิตติดอยู่ด้วยตอนที่เชื่อว่าจอกนี้ถูกนำไปรองพระโลหิตตอนที่ท่านพระเยซูถูกตรึงกางเขนด้วยนะครับ แล้วก็ด้วยความที่เป็นจอกศักดิ์สิทธิ์ก็มีปาฏิหาริย์ทำให้ผู้ที่ครอบครองมีความเป็นอมตะมีความเป็นหนุ่มสาวก็เชื่อกันอย่างนั้น แล้วก็ในส่วนของเกมก็ได้นำเรื่องราวนี้มาให้เราค้นหาเป็นสมบัติชิ้นหนึ่งนะครับ โดยเกมอธิบายว่าจอกศักดิ์สิทธิ์นี้เหล่ากษัตริย์ที่ดูแลคิงอาเธอร์ได้สั่งให้อัศวินไปตามหาอัศวินโต๊ะกลมไปตามหา และเชื่อกันว่ามันได้ถูกนำมาจากสวรรค์โดยในตำนานนะครับดูรูปนะครับสวยงามเลย ซึ่งในความเห็นของผมจอกศักดิ์สิทธิ์นี้ในเกมอาจจะพบง่ายไปหน่อยนะครับ <laughs> แล้วก็ทางเกมก็วางเนื้อเรื่องว่าให้เราไปค้นพบจอกในดินแดนทางด้านตอนเหนืออันหนาวเหน็บที่พวกไวกิ้งขโมยมาจากอังกฤษนะครับ ก็เป็นเป็นเกมที่เขารังสรรค์แต่งเรื่องขึ้นมานะ ซึ่งถ้าในตำนานเนี่ยกล่าวกันว่าจอกศักดิ์สิทธิ์ ผมไปดูในข้อมูลของเว็บไซต์ของศิลปวัฒนธรรมนะครับ ก็บอกว่าจอกศักดิ์สิทธิ์นี้เกี่ยวข้องกับโจเซฟแห่งอาริมาเทียเป็นสาวกของพระเยซูที่ถูกอ้างว่าเป็นผู้ดูแลของจอกศักดิ์สิทธิ์นี้ ก็ได้เดินทางจากดินแดนศักดิ์สิทธิ์มาที่ประเทศอังกฤษมาที่กัสตันเบอรีก็ได้สร้างโบสถ์โบสถ์นี้ก็จะเกี่ยวข้องกับกษัตริย์คิงอาเธอร์นะครับ แล้วก็ ต่อมานักประวัติศาสตร์อังกฤษชื่อวิลเลียมในศตวรรษที่ สิบสอง ก็ได้กล่าวว่า โบสถ์ไม้ที่กัสตันเบอรีเนี่ยเป็น โบสถ์ที่พระสาวกของพระเยซูสร้างขึ้น ก็สร้างความน่าเชื่อถือ ขึ้นมานะครับ แล้วก็ ในปัจจุบันเนี่ย เรื่องราว ของวิลเลียมก็ถูกแต่งเติมว่ากล่าว เชื่อมโยงกับ เรื่องของ กษัตริย์คิงอาเธอร์ในตำนาน ต่อมานักวิจัย ทางด้านประวัติศาสตร์นะครับ ก็ได้ไปศึกษาขุดค้น แล้วก็ดูว่า เรื่องราวเป็นยังไง แล้ว เขาก็สรุปว่า เรื่อง ปาฏิหาริย์ ที่เกิดจากโบสถ์ แล้วก็มี ต้นไม้มีโบสถ์มีจอกศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อ ระดมทุนในการสร้างโบสถ์ใหม่หลังจากถูกไฟไหม้ในคริสตศตวรรษที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ก็ เป็นที่น่าใจหายเลยว่าเป็นเรื่องที่ แต่งขึ้นแต่อย่างไรก็มีความเชื่อกันอยู่นะครับ แล้วก็ ถ้าไปดูใน ข้อมูลต่างๆ จอกศักดิ์สิทธิ์นี้ ที่เขา ว่าใกล้เคียงที่สุดก็อยู่ที่ประเทศสเปนนะครับไปค้นพบและมีอายุก็เก่าแก่ เก่าแก่มากเลยนะครับ ใน ไทย พี บี เอส ก็ทำเป็นสารคดี การค้นพบจอกศักดิ์สิทธิ์ถ้าอย่างไร ท่านผู้ชมติดตาม สนใจก็ลองไป ดูได้นะครับ โอเคครับ ก็ จอกศักดิ์สิทธิ์มีเรื่องราวอยู่เยอะเลยทั้งในหนังทั้งใน นวนิยายในเรื่องแต่ง อย่าง เรื่องของ ดาวินชีโค้ดก็กลายเป็นว่า ความว่าจอกศักดิ์สิทธิ์เนี่ยกลายเป็นสายพระโลหิตจริงๆของพระเยซูก็ ดูในนวนิยายนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็น่าจะพอแต่เพียงเท่านี้ หากมีเรื่องราวอะไรน่าสนใจผมก็จะนำมาเล่าให้ฟังอีกครั้งนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมวันนี้สวัสดีครับ